สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแล้วก็นี่สวัสดีพันจ่าเอกสุบรรณพนนนะครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับผม
นักชกดีกรี ทีมชาติไทยหลายสมัยครับผ่าน
ครับ
โอ้โหทั้งโอลิมปิกเกมเอเชียนเกมนะครับ
อืม
นะซีเกมไม่ต้องพูดถึง นะแล้วก็ตอนนี้เป็นสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยครับนะ
ครับผม ครับ
สุบรรณพนนนะครับ เป็นไงบ้างตอนนี้บทบาทโค้ชเปลี่ยนแปลงตัวเอง แบบไหนอย่างไรครับเล่าให้ฟังสั้นๆหน่อยครับ
ก็อย่างว่านะครับอย่าง ก่อนเป็นนักมวยพอมา มาพอมาเป็นโค้ชแล้วก็ยังยิ่งหนักกว่านักมวยอีกนะครับความรับผิดชอบการดูแลมันต้องยิ่งกว่าที่เราเป็นนักมวยอีกนะครับเรา
อืม อืม อืมอืม
แต่เอาประสบการณ์ของเราที่ที่ผ่านมานะครับมาฝึกให้รุ่นน้องๆนะครับ
ครับ
นะครับผม
ใช่ต้องต้องเป็นแบบอย่างเป็นผู้นำหลายเรื่องนะโอ้โห
ใช่ใช่ครับใช่
เครียดเครียดเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้นะครับ นะฮะเอาเรื่อง เอ่อเมื่อวานหน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างดูจุฑามาศ แพ้เนี่ยโอ้โหยกแรกต่อยได้ดีมากนะ
ก็จุด ใช่ครับคือ ประสบการณ์เขาดีกว่า นะครับอย่างจุฑามาศโอเคได้สดจริงแต่
อืม
ยกแรกมันก็ดูสูสีนะครับพี่ดูสูสีมาก แต่ว่ามันอย่างว่าพอพอคะแนนออกไปทางเขาแล้วเนี่ย
ครับ
พอยกที่สองมาก็ต้องบีบให้เราที่เราเดินเข้าไป นะครับต้องเดินเข้าไปพอเข้าไปปุ๊บมันก็ดูแบบเขาคือเก๋าอะครับเขาเก๋าประสบการณ์ด้วย
อ่าอ่า ก็เรียบร้อย
ครับผมก็เรียบร้อย
โดนดักต่อย แล้วทำไมครับไอ้สดเนี่ยก็แพ้แบบดูแล้วชนะได้เนี่ย
ใช่นะครับเพราะเราก็อยู่
ชั่วโมงนี้เนี่ย นักมวยไทยเนี่ยทำไมกรรมการต่างชาติเขาไม่รักไม่เอ็นดูเหมือนก่อนเลยครับมหาสุบรรณ
ก็ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่อย่างว่านะครับแต่นักมวยเราก็ทำหน้าที่อย่างดีนะครับตั้งแต่โค้ช นะโค้ชนักกีฬาผู้ฝึกสอนก็เตรียมตัวไปดีมากแต่เมื่อวานเนี่ยมันตามจริงมันก็น่าจะออกเราด้วยอ่ะ
โอ้
ออกเราก็ได้
เออ
ออกเราได้ก็ยิ่งดีเลยครับสามสองน่าจะเป็นของเรามากกว่าด้วย เพราะว่าไอ้ดูไอ้สดชกยกแรกเนี่ย
คือเมื่อวาน ครับ
ครับ ก็ดูยกแรกของผมว่าไอ้สดนี้เป็นคนที่มีความมุมานะเดินทำแต้มด้วยนะยกแรกขยันออกหมัดกว่าเขานะดีกว่าคิวบาอีก
อืม อืม
นะครับพอแต้มออกมา
ครับ ออกมาแพ้
เป็นรอง
ยกแรกแพ้สามสอง
ออกมาแพ้ ใช่ครับมันก็เลย
อืม
มันพูดแล้วเนี่ยบางทีเขาถึงบอกว่ามวยบางทีมีความมุมานะที่อยากชนะขยันต่อยกว่าเขาด้วยนะเขาเขาไม่ได้ต่อยเยอะนะครับคิวบาเมื่อวาน
เออ เออ ครับ แล้วทำไมไม่ชนะครับ
แต่พอยกปลายยกสาม ดูกรรมการไม่ให้ชนะ <laughs> กรรมการไม่ให้ชนะ
ก็นั่นดิทำไมกรรมการเนี่ยเดี๋ยวนี้ลืมนักชกไทยไปแล้ว
กรรมการให้แพ้
โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้ในยุคพลเอกทวีปนะพลเอกเชษฐาพลเอกสำเภาเนี่ย
เออ อ่า ครับ
เราได้เหรียญสองเหรียญทองแดงมาตุนแล้วนะเมื่อวานนะนะสุบรรณนะ
ครับมันก็ อย่างว่านะครับมันก็พูดยากนะครับแต่ ก็คือว่าทั้งมาผมคงทำเต็มที่แล้วแหละครับทำเต็มที่แล้วแหละก็มีอาจารย์
อ่าอ่า ไม่
ก็มีก็มีกรรมการของเราไปด้วย
ก็
มีกรรมการอาจารย์การนักลำนะครับมีอาจารย์ไพบูลย์ศรีชัยสวัสดิ์ก็ไปเป็นผู้ประเมินผู้ตัดสินแต่ผมไม่รู้ว่า
ใช่ อืม อืม
ข้างบนเขายังไงนะครับก็
อืม
ตามเกมนะครับแล้วก็มันก็
ครับ
แพ้ได้ชนะได้ครับเมื่อวานแต่ผมดูในรายการเนี้ย คือเขาไม่ได้โกงนะครับไม่ได้โกงหรอก คือ
อ่า
เขาสะอาดมากครับตั้งแต่ที่ที่ดูมาตั้งแต่แรกๆมาเนี่ยคือกรรมการขาวสะอาดไม่โกงครับแต่ดุลพินิจของกรรมการว่าเขาจะให้ยังไงแค่นั้นเอง
เคลียร์ เคลียร์ เออเออก็ก็พูดง่ายไม่คาใจแต่ว่าแม่เสียดายนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับครับผม
โอเค อ่าก็สดก็แม่ เขา จบสิบหกปีแต่ในมุมหลีหมิงนะ เพราะว่าว่ากันว่ามันเหมือนจบสวยนะเหมือนกับเขาได้เหรียญเลยนะต่อยต่อยไฟเมื่อเมื่อเมื่อวานนะ
ครับ
นะฮะ
ใช่ครับมีโอ้ตามตามโลกโซเชียลตาม เฟซบุ๊ก ตามอะไรผมก็ดูเรามีคนมีแต่ชมว่าเราน่าชนะ
อืมอืมครับผมอ่ะ
นะครับ น่าชนะมากเพราะเราอืมครับ
ครับ อืม ส่วนตอนนี้เราเหลืออยู่รุ่นเดียวคนเดียวละหนึ่งเดียวคนนี้นะฮะ
ครับ
โอ้โหมันทำให้เรานึกถึงบราซิลครั้งที่แล้วก็เหลือมวยหญิงอยู่คนสุดท้าย
อืม ครับ
จำได้ไหมสุบันที่บราซิล
ครับใช่ใช่ครับ
แล้วก็เราก็ กลับบ้านมือเปล่า
อืม
แม่แล้วเที่ยวนี้เป็นไงสุบันดู เอ่อไอ้น้องแต้วสุดาพรศรีสอนดีเจอกับนักมวยสหราชอาณาจักร
ก็อย่าง น้องแต้วสุดาพร ก็ผมว่าอย่างเขาเนี่ยเป็นเป็นดาวรุ่งเป็นนักมวยแบบอายุเมื่อกี้ก็ได้เหรียญเหรียญทองยูธโอลิมปิกมานะครับคนนี้ก็เหรียญเหรียญทองยูธโอลิมปิกปีที่อาร์เจนตินาเมื่อกี้นะครับสองพันสิบแปดนะ
ครับ อ่าอ่า
ครับเราขึ้นมาเขาก็ได้แชมป์ยุโรปได้อะไรแหละแต่ว่าของ
ครับ
ดูสุดาพรเราเนี่ยจาก คือได้ประสบการณ์มากกว่านะ
อืม
ว่านะ แต่ว่ามวยซ้ายเป็นทางเดียวกันด้วยก็ต้อง สุดาพรก็ต้องให้ถึงอะครับต้องต่อยให้ถึงอะต้องชิงจังหวะให้ก็ต้องเดินเข้าหานะครับมันต้องเกมมันต้องบีบให้เดินเข้าหาแล้ว นะครับเราก็
อืม ครับ
คือสไตล์เขาอาจจะแพ้มวยแม่นๆอย่างสุดาพรเป็นมวยที่ต่อยแม่น ต่อยหนักต่อยแม่นนะครับ
เออ
เขานี่เป็นคนที่มวยเร็วเขาสูงกว่าเขาสูงกว่าเราซ้ายต่อซ้ายด้วยกัน
ครับ อืม
ชิงจังหวะนะครับ
อืม
ครับผม
ก็ก็ตรงง่ายๆใช้ความเก๋าเข้าขู่นะฮะความเพราะว่า
ต้องเดิน ใช่เขาเขาต้องเดินค่อยๆเดินกูนะครับ
เพราะว่าหลี่หมิงได้ดู
ถ้าไม่เดินนี่ไม่ได้
ได้ดูไอ้เจ้านอสาวน้อยดูบัวดูบอยคนนี้ต่อยเนี่ยโอ้ขาเร็วเข้าคล่องว่องไวจังหวะฝีมือสายตาเนี่ยนะฮะ
ดูบัว ใช่ ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้อง แม่พูดง่ายเมื่อวานอย่างสดต่อยเนี่ยต่อยลำตัวก็ได้ดีครับแต่ กรรมการไม่เห็นนะ
อืม
นะฮะ
ใช่ผมบอกว่าเขาบอกว่าเหมือนเหมือนอาจารย์ไพบูลย์มามามาเวลามามาหาพวกผมเนี่ยเขาบอกว่าหมัดลำตัวเนี่ยเป็นหมัดที่มีคุณภาพนะสำหรับสำหรับรายการเนี่ย
สุบรรณ ฮะ
เวลาเวลาไปเมินไปผู้ตัดสินเนี่ยเวลาอาจารย์ไพบูลย์มาคุยเนี่ยหมัด
อืม
ลำตัวเป็นหมัดที่มีคุณภาพทุกวันนี้เป็นหมัดที่มีคุณภาพมาก
ฮะ
แล้วเมื่อวานสดนี้ต่อยตรงหลังอัปคัตอัปคัตเนี่ยอัปคัตตรงหลังอัปคัตหน้าเนี่ยสวยงามนะครับต่อยจนดูคิวบาหยุดเลยนะดูคิวบาหยุดเลยนะครับ
ฮะ โอ้ เออ ครับครับ
เมื่อวานผมเห็นที่ต่อยลำตัวเนี่ยยกหนึ่งยกก็ต่อยยกสองมาก็ต่อยลำตัวมาดูหยุดเลยนะ
อืม
ยกสามมาแล้วก็ยิ่งได้เยอะนะมันจะมาผมดูสดจะมาแพ้ดูแผ่วไปปลายยกที่สามแค่นั้นเอง
เออเออโดนโดนชุดชุดหนึ่ง
ดู ยกสาม
ชุดหนึ่งไปปลายยกสาม
ครับดู อ๋อปลายยกสามประมาณสองหมัดครับประมาณนั้นเองแต่ที่ต้นต้นต้นยกอะทำไมเรา
อืมอืม
ดู <laughs> มันก็อยากดูมันก็น่าจะ
<laughs> ก็ยังคาใจเล็กๆคาใจเล็กๆนะ
คาใจครับคาใจนะครับ
ว่า เออ
ออกเราสามสองยิ่งไม่น่าเกลียดเลย
เออ เออ
ผมบอกว่า
ก็ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเพราะฉะนั้น ก็ ถ้า จะพันจ่าเอกสุบรรณนั่ง
ครับ
ติวเข้มตอนนี้เนี่ย จะมีวิธีการอยู่ในหัวยังไงคิดว่าจะให้แต้วต่อยแบบไหนยังไงนะ
ก็ต้องแต้วเป็นตัวสไตล์ก็เราก็ต้องเดินต่อเดินคุมเดินคุมจังหวะก่อนรอเดินคุมจังหวะจะเดินมั่วไม่ได้ถ้าเดินมั่วอันนี้เข้าทางแน่นอนครับ
อืมอืม
ต้นยกแรกเราต้องดูต้องเดินโดนเข้าไปเขาแยบมาต่างคนมวยซ้ายมวยซ้ายมันต้องออกต่างแยบแยบต่างคนต่างแยบแต่ดูแยบจะดึงต่อยได้ไหมเนี่ยดูเขาแยบมาเราดึงต่อยได้ไหมดึง
ครับ ครับ นะฮะ เออ
แต้วเป็นคนที่เป็นมวยที่ดึงต่อยแม่น ดึงต่อยซ้ายนะยิ่งการเขาแยบมาดึงต่อยได้แล้วเดินขู่เข้าไป
อืม อืม
แต้วต้องต้องต่อยให้ถึงครับบางทีแต้วจังหวะแรกจะต่อยไม่ถึงต้องมีจังหวะหนึ่งสองต้องมีสามสี่เข้าไปด้วยนะครับไม่ใช่หนึ่งสอง
อืม
แค่หนึ่งสองหยุดจะไม่ได้เพราะมันต้องมีหมัดต่อเนื่องเข้าไปถ้าแต้วถ้าถ้าต่อยให้ถึงแต้วจะ
อืม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่สามสี่เข้าไปนะครับต้องเดินต้องเดิน
อืม เพราะว่าเขาเขาดึงแน่เขาเร็วขาเขาเร็วสายตาดี
เขาเร็วครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ ครับมันจะแพ้ความแม่นของเรา
แม่
แพ้ความแม่น
คือเมื่อวานนี้ที่สุบรรณพูดมาเนี่ย สดเนี่ย นิดเดียวครับจังหวะแบบขยับแล้วสุดท้ายเนี่ยจากเนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจนนิดเดียวใช่ไหม
ครับครับ
ไอ้ตรงนี้สำคัญนะนะคิวบาเขามี
อืม ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ
อ่าบางทีเราแต่ตอนนี้จริงๆแต่ช่วงที่ช่วงที่จังหวะจังหวะออกจังหวะอะไรเนี่ยบางที ก็เหมือนเหมือนดูดูทรงมวยอ่ะทรงมวยเขาสวยกว่า
อืม ใช่รูปมวยรูปมวยรูปมวย
ใช่ไหมครับ อ่าดูทรงดูทรงมวยเหมือนเหมือนเขาคุมจังหวะเรามากกว่า
อืมอืมใช่
ที่ดูที่ที่สดชกเมื่อวานนะครับแต่ว่าการออกหมัดของเราจะดูเยอะกว่า
อ่า ดีกว่าเข้าเป้ากว่า
แต่ทรง ใช่ครับแต่ทรงมวยทรงมวยเขาคุมจังหวะเรายิ่งยกสุดท้ายเขาก็คุมจังหวะเราไปแต่เราต่อยได้นะครับแต่เขาเดินเขาเดินคุมเขาเดินคุมเพื่อจะเขาอย่างนั้นนะครับพอนี้พอปลายยกหน่อยพอยิ่งปลายยกโดนประมาณผมเห็นประมาณสองหมัด
อ่า ใช่ใช่ อืม
ยิ่งเขาเดินคุมเขาเราโดนสองหมัด
อืม ครับครับอืม
แต่ต้นต้นยกเป็นของเราหมดครับ ก็เราขยันกว่าพูดถึงง่ายว่าเราขยันกว่า
อ่า อืม ครับครับ
แต่ตรงเขาดูตรงเขา
อ่าก็ไม่เป็นไร เอาแต้ววันนี้แต้วแต้วต้องการ
ครับ
แบบสีเสื้อด้วยนะอยากจะได้แบบ นักชกไทยเนี่ย เหมือนกับกรรมการมาช่วยไถ่บาป <laughs> บ้าง
<laughs> มันก็ต้อง
นะในกรณีสูสีนะ
ผมว่ามันก็ต้อง มันก็ต้องมีมั่งแหละครับทีนี้นะครับดูเมื่อวานเขาก็อาจจะมีการผมว่าก็ต้องมีการพูดคุยข้างในมั่งแหละ <laughs> มีแบบเหมือนไม่ได้พูดแบบทำอะไรนะครับแต่ว่าผมว่ากรรมการก็ต้องน่าจะเออน่า
อืม
บางที เมื่อวานอย่างแต้มคาซาคาซักเนี่ยมันก็น่าจะให้เราเพราะมันเอเชีย <laughs> มันเอเชียกับเรา
โอ้
ก็จะถ่าย
โอ้ แม่หลายคนหลี่หมิงว่าจะส่งบัตร
มันไม่ให้
เชิญตั๋วเครื่องบินให้แกมาภูเก็ตหน่อยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หน่อยไอ้ไอ้กรรมการคาซักนะให้สุบรรณไปรอต้อนรับสักสองสามคน
อ่า เออเนี่ย เดี๋ยวพามากินเหล้า <laughs> มอมมัน
<laughs> เออเอานะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ กี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับแต้ว
ก็ผมให้ สำหรับแต้วนะครับ ทีแรกผมห้าสิบห้าสิบผมให้แต้วมาเหลี่ยมเป็นหกสิบสี่สิบเลยนะครับเพราะว่า
โอ้โห
ผมอาศัยว่าแต้วได้ ประสบการณ์ บางที บางทีแต้วเวลาชกเขามีความมุ่งมั่นนะเขามีความมุ่งมั่นนะตอนนี้เขายิ่งแบบ
อืม
เขายิ่งก็ได้ใจอยู่เขาก็เขาชกชนะผ่านมาผมก็คุยกับเขาอยู่
อืม
นะครับบอกเขาตั้งแต่ก็
อืม
แรกมารอบสองก็เจออินเดียเฮ้ยผมก็ยิ่งบอกเฮ้ยสบายนะสบายเลยไม่ ต้องชนะขาดแน่นอนบอกเขา
ครับ
คือสร้างความมั่นใจให้เขา
อ่าฮะ
พอมาเจอ
เออเออ
เขาก็ยอมรับว่าเขาเร็วเขาเร็วมีฝีมือจัดจ้านความเร็วแต่ผมยังมั่นใจว่าเขาประสบการณ์ของเขาความแม่นของเขาเนี่ย ความหนักของเรายังจะได้เปรียบนะครับต่อยต่อยได้เปรียบ
ฮะ นี่ พูดอย่างนี้นะ ห้าสี่ห้าสี่ต่อห้าสี่ต่อ
ห้าห้าสี่ต่อ
<laughs> สามรองสามสองรองสามสองรอง <laughs> โอเคเราไปต่อห้าสี่นะเดี๋ยวเปิดกัน
เออ ห้าสี่นะแต่ผมไม่รู้ว่าเหรียญเขามี
แต่สิ่งสำคัญก็คือ
มีเหรียญเขาเปิดอยู่มั้งแต่ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้เป็นรองหรือเป็นต่อ
นะ เอา เออไม่เป็นไร ทีนี้มันสำคัญก็คือหมดยกแรกขอให้
ครับ ให้ชนะ
เราเนี่ย มีห้าศูนย์สี่หนึ่งอย่างน้อย
นำอ่ะ ใช่ใช่ครับบอกว่าถ้า
นะนำ
มวยเนี่ยถ้ายกแรกอ่ะยกแรกนำอ่ะมันได้เปรียบทันทีครับ
ฮะ มันได้ใจเยอะเลยแล้วก็แผนการชกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ได้ใจเยอะ
นะ
ครับ พอมายกที่สองสูสีสูสีหน่อยกรรมการก็ต้องให้คนที่ชนะยกแรกเขาขี้เกียจให้คะแนนยกสาม
อืม อืม ครับครับ โอ้โห
<laughs>
แล้วจะทำยังไงอ่ะเนี่ยกรรมการตอนนี้หน้าเสือแม่สีเสื้อเราเนี่ย
ก็เป็นอย่างนี้นะครับ
มันมันมันแม่มันเหมือนกับ ขาดความมั่นใจไปเลยนะกองเชียร์ชาวไทยนะครับกระดาษสดต่อยได้อย่างขนาดนั้นเนี่ยยังแพ้นะฮะ
ครับ
นะ
มันก็ต้องมันก็มีนี่มั่งนะครับมันรู้สึกว่า อย่างเสียดายนะครับเสียดายมันก็ถึงบอกเมื่อวานมันน่าจะเป็นของเราถ้าไอ้สดเปิดเปิดหัวอย่างดีได้เหรียญทองแดงมาตุนไว้ไอ้แต้วมันก็โอเคละ
นี่นี่จะใจเสียเล็กๆนะใจถือว่าใจใจหายเล็กๆเหมือนกันแต้วนะนะแต่ว่าตอนนี้ก็ปลุกขวัญกันแล้ว
เป็นที่แบบว่า โอ้ใจหายนะแน่นอนครับ
นะ
ยิ่งเหลือคนเดียวด้วย
อืมเอานะเหลือ
นะครับ ยังมั่นใจ
ยังไงก็ต้องมีเหรียญติดกลับมานะสุบรรณนะ
ใช่ถ้าคุณแต้วชนะมันก็น่าจะทะลุได้นะ
เออ
นะครับ อืม ก็ประสบการณ์ของเขาแหละ
มาถึงชิงเลยนะ
ใช่ครับ
เออเอาใช้ลูกประสบการณ์จิตใจสมาธิผสมผสานกันครบถ้วนกระบวนวันนะ
ใช่ ครับผม
แม่ต้องต้องต้องมีเหรียญทองแดงห้าสี่ห้าสี่นะฮะ
ครับผม <laughs>
<laughs> โอเค
ห้าปี
ก็ต้องขอบคุณพันจ่าเอกสุบรรณพันโดนนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ในบทบาทโค้ชนะครับน่าสนใจมากเดี๋ยวจะได้คุยเส้นทางการเป็นโค้ชของสุบรรณกันต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับครับผม ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมีครับ